แม่เอาจริงไทยแลนด์เราเป็นแดนที่น่าอึ้งนะคือขอเล่างี้ก่อนอึ้งจนต่างชาติงงอะแม่เข้าใจปะต้องบอกงี้อย่างจุงนางเป็นคนที่แบบไม่มีศาสนา
ไม่มีศาสนาครับ
เวลาเราดูดวงหรือว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นางนางก็จะไม่ค่อยเข้าใจทีนางก็หาว่าเรางมงายก็มีแม่เข้าใจปะความที่เราเป็นคนที่แบบอินกับดวงเอ่ยใจเอ่ยเหมียวเอ่ยกลุ่มมากเพื่อนไปเจอพี่คนหนึ่งนะคะเขาพูดถึงอาจารย์แห้วเขาบอกว่าเขาอะไปหาอาจารย์แห้วบ่อยมากนะคะ ที่นครสวรรค์คือตอนแรกเราดูเราก็แบบเออรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากไปบ้างจังเพราะว่าเราอะเป็นคนที่แบบชอบเรื่องดวงมาก บอกว่าตอนนี้เขาไปบูชาวอลเปเปอร์ของอาจารย์แห้วมาฉันก็รีบเลยจ้านี่นะคะ เราก็ไปตามพี่เขามานะคะ อันนี้เป็นวอลเปเปอร์รุ่นยันมหาลาภกุมารไก่ทองของอาจารย์แห้วนะคือผูกดวงเฉพาะบุคคลชื่อนามสกุลแล้วก็มี code number ที่ไม่ซ้ำกันของบัวตั้งเป็นสีเขียวก็คือค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองฉันไปเกลี้ยกล่อมบอกนันยอนว่าลองตั้งดู ล่าสุดจากแฟนฉันไม่ใส่รูปฉันแล้วนะ รูปฉันไม่ใส่แล้วจ้ะใส่วอลเปเปอร์อาจารย์แห้วของนางเป็นสีแดงโชคลาภโชคใจตอนแรกนางก็ไม่เชื่อ นางเลยไปซื้อสลากเกาหลีแม่ สรุปถูกจ้า ล่าสุดไม่ไม่ไม่ตั้งรูปฉันแล้วนะ ไม่ตั้งรูปฉันแล้วนะนางบอกว่าจะตั้งวอลเปเปอร์อาจารย์แห้วยังไงแม่อาจารย์แห้วของจริงแม่ของจริง ๆ อะไรไม่จริงเราก็ไม่พูดนะคะกลัวโดนด่าเดี๋ยวพิกัดปักไว้ใต้คลิปนะแม่นะจะได้ปังๆไปทั่วกัน